Lobbying is about foresight.
ในโลกที่ทุกอย่างคือแผนการ ไม่ว่าจะสงคราม ธุรกิจไปจนถึงการเมือง และในทุกๆเกม มักมีกลไกสำคัญ คอยขับเคลื่อนแผนการนั้นสู่ชัยชนะโดยที่เราไม่เคยรู้ เราเรียกกลไกนั้นว่าการล็อบบี้ งานที่ถนัดที่สุดของเธอ อลิซาเบธ สโลน
It's about making sure you surprise them. And they don't surprise you.
นับว่าเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่น่าจับตามองมากที่สุดจากสื่อชั้นนำทั่วโลก กวาดคำวิจารณ์ท่วมท้นประเดิมต้นปี สองพันสิบเจ็ด กับภาพยนตร์ทริลเลอร์แอคชั่นเรื่องเยี่ยม ที่ถูกยกให้เป็นผลงานที่ดีที่สุดของเจสสิก้า แชสเทน ท้าทายความสามารถด้านการแสดงขั้นสุด ร่วมกับผู้กำกับฝีมือดี รางวัลออสการ์อย่างจอห์น แมดเดน จาก Shakespeare in Love Miss Sloane เรื่องราวการต่อสู้เพื่อความถูกต้องของอลิซาเบธ สโลน รับบทโดยเจสสิก้า แชสเทน นัก lobbyist ไฟแรงจากบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ทุ่มเททำทุกอย่างเพื่องานของเธอ แต่เมื่อเจ้าพ่อวงการค้าอาวุธปืน ติดต่อให้เธอทำงานโน้มน้าวกลุ่มสตรี ให้สนับสนุนกฎหมายการครอบครองปืน เธอกลับปฏิเสธ และหันมาเข้าร่วมกับกลุ่มบริษัทเล็กๆ ที่ต่อต้านกฎหมายฉบับนี้ เธอและทีมต้องหาจุดอ่อนของฝ่ายตรงข้าม เพื่อบิดเบือนข้อมูลไปสู่ชัยชนะให้ได้ แม้จะต้องพาชีวิตเข้าไปเสี่ยงอันตราย แม้จะแลกด้วยเส้นทางอาชีพ และคนที่เธอรักก็ตาม
There's over five million of us, and we're armed.
มิสสโลนได้นักแสดงนำหญิงมากความสามารถที่เคยเข้าชิงรางวัลออสการ์มาแล้วสองครั้งอย่างเจสสิก้า แชสเทน มารับบทสุดหิน อลิซาเบธ สโลน หญิงแกร่งที่ต้องถ่ายทอดบทพูดยาวตลอดทั้งเรื่องถึง ยี่สิบสี่ หน้าต่อการแสดงหนึ่งฉาก ด้วยความสามารถของเธอ ส่งให้ชื่อของเจสสิก้า แชสเทน ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลลูกโลกทองคำสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมอีกครั้ง นอกจากนั้นยังรับประกันความระทึกด้วยทีมนักแสดงดีกรีออสการ์อย่างจอห์น ลิธโกจาก Terms of Endearment และแซม วอเตอร์ตันจาก The Killing Field ร่วมถ่ายทอดการท้าทาย เย้ยความตายสุดระทึกในภาพยนตร์ทริลเลอร์แอคชั่นเรื่องเยี่ยม
You're a piece of work, Elizabeth.
ชัยชนะจ้างได้
You crossed the line.
ผลประโยชน์สั่งได้
Genius.
Bugging and
ทุกเกมเธอคุม
I was hired to win, and there will only ever be one winner.
Miss Sloane สองกุมภาพันธ์นี้ในโรงภาพยนตร์